ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับ สี่สิบ ปีหอการค้าจังหวัดสงขลาครับ จาก วี พี อาร์
ระวิโรจน์ รองประธานกรรมการ นายสมหมาย เจ่งถาวร กรรมการเลขาธิการ นางกุลชฎา ลาภาโรจน์กิจ กรรมการรองเลขาธิการ กรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์
เกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีการเชิญให้มาปาฐกถาพิเศษในงานสถาปนาคณะกรรมการหอการค้า ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หกสิบเจ็ด และงานฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี ซึ่งวันนี้ตัวผมเองก็ได้รับการมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน ให้ได้มาดูกระทรวงแรงงาน เพื่อนๆที่เป็นคนไทยไปทำงานในต่างประเทศ ตัวเลขอย่างเป็นทางการอาจจะประมาณสักแสนกว่าคน แต่ตัวเลขที่ไม่เป็นทางการคือไปแบบไม่ถูกต้อง เราจะมีเพื่อนๆคนไทยไปทำงานที่ต่างประเทศ ประมาณสัก สี่แสนคน เรามีรายได้จากการที่มีการเก็บตัวเลขจากธนาคารแห่งประเทศไทย ปีหนึ่งเนี่ยเรามีรายได้จากเพื่อนๆที่ไปทำงานในประเทศต่างประเทศส่งเงินกลับมาประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท ซึ่งถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยนะครับสำหรับการที่
หารทุกยุคทุกสมัยตลอดช่วงเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมา รวมทั้งความร่วมมือจากภาครัฐและภาคเอกชนที่สนับสนุนทำงานร่วมกับหอการค้ามาโดยตลอดนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าทีมงานคณะกรรมการบริหารหอการค้าชุดนี้ โดยผมเป็นประธานจะนำพานาวาที่ชื่อหอการค้าจังหวัดสงขลาลำนี้โลดแล่นฝ่าคลื่นลมมรสุม อย่างสง่าผ่าเผย เชื่อมต่อการค้าดึงดูดการลงทุนนำพาการท่องเที่ยวเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดสงขลาให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป มากมายนะครับ Aging Society เป็นประชากรศาสตร์ที่เราอยู่ในช่วงสูงวัยขึ้นไปนะครับทำให้ทุกวันนี้มีเทรนด์ของ wellness หรือการรักษาสุขภาพเข้ามาในร่างกาย Climate Change โลกเราอยู่ในโลกเดือด เรียกว่า คอป ยี่สิบแปด เพิ่งประชุมกันเสร็จไม่นานมานี้นะครับ เขาบอกว่าเราอยู่ถึงจุดที่รอไม่ได้อีกแล้ว เราไม่สามารถรออะไรได้แล้วนะครับ โลกตอนนี้มันเรียกว่าเดือดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอน มันเกิดความสับสน ไม่มีใครคาดเดาสิ่งใดได้นะครับ จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ โลกจึงต้องการคนรุ่นใหม่นะครับ ขึ้นมาขับเคลื่อน แต่จะเป็นคนรุ่นใหม่แบบไหนครับที่ทำให้โลกใบนี้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ คนรุ่นใหม่ที่ว่าเราต้องเชื่อมต่อทั้งรุ่นใหญ่ และรุ่นใหม่ได้นะครับคำว่าเชื่อมต่อนี้เพราะว่าอะไรครับ คนรุ่นใหม่แน่นอนครับมีกำลังมีไฟ มีวิสัยทัศน์ในการคิดเรื่องใหม่ ๆ ที่มันแตกต่าง แต่คนรุ่นใหญ่เนี่ยมีความรู้มีประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน มี connection มีช่องทางในการประสานงาน